กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีตอนสวยๆ เด้อมื้อนี้พี่น้องเอ้ย มื้อเช้านี่ฝนตกแฮงเลยบ่ได้ถ่ายหยัง แต่ตอนนี้ก็ยังรินอยู่พี่น้องเอ้ย ฝนตกแฮงๆ มื้อเช้านี่ แม่ใหญ่เหมือนก็ไปไถอันน่ะ ไปตึกสะดุ้งแล้วกับเจ๊หน้าแดง ส่วนป้าว่าสิออกเมืออัดคันหนองสระพี่น้องเอ้ย น้ำไหลลงเต็มเลย ย่านปลาที่เฮาปล่อยออกมันไป ส่วนเขยใหม่ลาวก็เมือไถนาซอยพ่อลาว ทางพุ้นก็บ่มีคน ก็เลยแล่นพุ้นแล่นพี้พี่น้องเอ้ย จะแม่นชาติ เพราะว่ากำลังว่าสิไปบ้านโนนสูงอยู่ แม่ใหญ่เหมือนเพิ่นโทรมาให้ไปอัดน้ำหนองซะก่อน ก็เลยสิออกมาอัดน้ำหนองซะก่อนพี่น้องเอ้ย สบายดีตอนสวยๆ เบิดหม่องคู่บ่อนเด้อพี่น้อง ภาพบรรยากาศฝนตกริน ทางก็เปื้อนเปื้อนค่ะ น้อง ฮอดคันหนองเรียบร้อย ผู้น้ำจนสิเต็มหนองเลย บรรยากาศฝนตกริน น้องคำแหล่เพิ่นมาเผาพี่น้อง เผาปลา เพิ่นว่าเห็นปลาข่อขึ้นมาแต่ทางหนอง
สบายดีพี่น้อง สบายดีป้าลุง
มาเผาตึกปลาข่อขึ้นมาแต่หนองว่าซั่น คันให้มันลงหนองน่ะมันกินปลาน้อยเฮาเบิดเด้อหำเอ้ย มึงอย่าให้มันลงเด้อ จักหน้อยแหละหำ คันฝนตกบ่เซาแหละ มันคันหนองสิขาด มึงอัดเด้อ
อัดแม่นแล้วมันเป็น
พี่อัดวางเทิงพี่ นี่
หนองเต็ม
ขันวางนี่โลด
อัดอยู่นำ
ขันวางนี่แล้วก็ขุดร่องออกมานี่ มันไปนี่ ขุดร่องสิเลิกๆ แล้วมันจั่งไหล
ตอนนั้นนะปลาท่อบ้าน
ไป
ปลาขึ้นมา
ออกมาบอกน้องคำแหล่ให้อัดคันอันหนอง สักหน้อยน้ำเต็มหนองแล้วปลาปล่อยสิไปหมด ต้องอัดไว้ซะก่อน ส่วนป้าว่าก็สิไปอัน จักสิไปหยังเลยเนาะ บ้านโนนสูง ผาส้มพี่น้องเอ้ย จักสิซอยหยังเพิ่นได้แหละ เพราะว่าสิย่างลัดทุ่งนี่แหละไปบ้านโนนสูงกะ น้องถามน้องแคทเลย เขาเจ้าบ่ได้ดำนาว่าซั่นมื้อนี้ แต่เขาเจ้าลกกล้า เพราะว่าก็สิไปลกกล้าซอยเพิ่นนั่นแหละพี่น้อง จักสิเฮ็ดได้ส่ำใดแหละเนาะ คันแม่นอัน มันแดดเฮ็ดบ่ได้ซ้ำ จักเพิ่นว่าเป็นพี่ช่างจั่งว่าเมื่อยกระดักกระดอเนาะพี่น้อง ไปพี่น้อง ไปเบิ่งไปชมอยู่บ้านโนนสูงพุ้นเด้อ เพราะว่าสิย่างลัดแหละ กลับสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีท่านผู้ชม
ใส่ บ่าวบอยเป็นตากล้องให้พี่น้องเลย
ว่า
โดย
กล้องคือเป็นจั่งซี้
ก็นั่นแหละเฮายังว่ามันสั้น
ค่ะ
หากบัดลงคลิปไปแล้วบ่ได้เป็นหยังได
อย่าสู่เว้า
อันเฮาว่าภาพคือสั้นๆ บ่แม่นสิตายบัด FC ว่ามันบ่ได้เป็นหยังบัดลงไปแล้วเขาเจ้าเบิ่ง
แม่นติ ต้องไปเปิดเบิ่งว่า
หรือว่า
ต้องไปเปิดเบิ่ง ตอนนี้ป้าวาอยู่ไสนี่น่ะ
อยู่บ้านโนนสูงพี่น้อง
โอ๊ย
ย่างลัดทุ่งมาพี่น้องเอ้ย
อืม
แม่ม่านต้องออกกำลังกาย
พาลูกออกกำลังกาย
มันจังได้ง่ายเขาเจ้าว่า
อืม สรรพสัตว์ในนี่วะ <chuckles> บ่คักเด้เนาะ
สั่นบึบๆๆลางเทื่อเฮาจนว่าย้านมันดับไปเลย
<coughs>
หรือมันเป็นน้ำเคสบ่ยังบ่ได้ไปเปลี่ยนนั่นเด้การแตกมันใหม่นะ
อืม บ่ได้เกี่ยว เป็นนำกล้อง หน้าจอแตกคือบ่ได้นี่นะ
แตกหลายมื้อแล้ว
อ้าว
ตีกัน
แตกละ อ้าว
ตีกัน <laughs> น้องเคสตีกัน
แตกหน้าแตกหลัง
ตีกันแล้ววี่โทรศัพท์สิ ได้ข่าวมาแว่วๆเอ้า
เนี่ยอันแย่งกัน
ไปอยู่ใต้เตียงเทิงบันไดเนาะนะฮะ
อืม เรื่องชาวบ้านนี่นะสูเอ้ย
เรื่องชาวบ้านนี่
บ่ต้องให้คนอื่นมาเล่า อืม
เอ้าอีแม่แล้วจนเว้านะกูคือบ่ได้ป้อนเผือกป้อนมันแล้วว่ะกูคือหมักเผือกแต่เรา
อืม
อันกับน้องน้องผู้อยู่กรุงเทพนั่น คันได้เว้าพื้นชาวบ้านนี่คือหูตั้งกิลิ
อืม อืม
เว้าก็เว้าพื้นพอมันม่วนหั้นแหละ บ่ได้เว้าให้มัน บ่ได้เว้าแต่เขาแบบให้เขาเสียหายดอก
เว้าแบบม่วนนี่แหละเว้ากันเว้านัวหัวม่วนกันนี่แล้ว
อืม บ่ได้เว้าแบบว่าสิให้เขาเสียหายดอก
เว้ามันสองคนกับน้อง
คันเว้าเรื่องเสียหายนี่เขาบ่เว้าเหิงใด เขาบ่เว้าหลาย <laughs> หยุด
บ่เว้าหลาย
เว้าหลายบ่อยากเอาเขามาเกี่ยวกับเจ้าของ
เขา เออ มันรู้ว่ามันสิเดือดร้อนมันบ่เว้าใด
สิเดือดร้อนแล้วก็บ่เว้าอีก
สวัสดีพี่น้อง
อืม ว่าเอย
โดย
กูพี้สิตาดูนออกจากเบ้าเลยเดี๋ยวนี้
มันภาพสั่นนะ
เออ <laughs>
เฮากันละเทื่อนะโอ๊ย ใจเฮาจะขาดเฮาเปิดนะ
เออ
บึบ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 ดับซะเนาะดับซะเนาะอยู่
มันเป็นนำมันตกน่ะบ่จัก
จังว่า
ว่า ไอ้สิลก เออ สิ
<coughs>
ลกกะอันเนาะ
มัดนะแม่กะบักละลายหนึ่งไผสิมัด
เพราะว่ากับลุงแหล่ตีกันจนโทรศัพท์แตก บ่ได้แตกแต่โทรศัพท์แตกคนลูก
ลูกก็แตกว่ะ
เดี๋ยวๆๆสิขอโทรศัพท์ให้ใหม่ เอื้อยใหญ่ใจดีผู้ที่ส่ง iPhone มาให้ อั่น ปาวานะ ขอเปลี่ยนเครื่องใหม่แหน่เด้อเอื้อย
ตอนนี้มันมีปัญหาบ่
ปวดตาแรงคนถ่ายนี่แบบ อีหลี
ยุบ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 อยู่บ่
อืม มันมีปัญหา คันไปซ่อมก็เสียหลายนะ iPhone
ไอโฟนนี้
อืม
ซ่อมน่ะเสียหลายเขาอะ หลักหมื่นพู้นเมือง
ใช้อันนั้นโน้ตน่ะก็ได้ว่า
บ่
ส่ำเขาใช้
การบอกใกล้นี่กูบ่มาซ้ำ คนงานหายเบิดมาวะการบอกใกล้นี่กูบ่มาซ้ำ
แม่บักวี โน้ตซาวมื้อนั้นน่ะสั่งมาแต่กรุงเทพ
นี่บ่
เครื่องละ 30,000
โน้ตซาว Ultra น่ะ28,000
อืม
ซาวธรรมดาน่ะ28,000
อืมอยากได้เด้อเนาะ
คันอยู่บ้านเราน่ะบ่ได้ได้เด้อ
เออ
โน้ต อั่น ซาวธรรมดาน่ะ28,800หนึ่ง
เฮ็ดแนวใดสิได้เครื่องใหม่
บ่แม่นว่า 29,000พู้นบ่จัก
อืม
เพื่อตกมาบ้านเรานะ มันก็แพงแหน่พี่น้อง เผื่อด่าน เผื่อภาษีนู่นนี่นั่นเนาะ เขาเจ้าก็ ค่าใช้จ่ายมันหลาย
อยากได้ใหม่เด้เนาะ
โน้ตมันก็ดูดีอยู่ เออ มันก็ดีอยู่กล้อง
iPhone
iPhone มันแพงเกิน คันสิไปอันนั้นก็ดาย
เจ้าขยันตามกด
กล้าก็ยากยากพี่น้องเอ้ย แต่ละปีน่ะ บ่มีว่าปีใดสิบ่มีหญ้า
เปลี่ยนตา
อืม ต้องไปหว่านใส่ อั่น พื้นปูน
มันก็บ่มีรากมันลงแล้วบัด
คอนกรีตหั้นเดะ บ่เห็นบ่ อั่น จีนเห็นอยู่ เขาตกกล้าใส่นั่น อันหยังหั้นเดะ
ใส่ตะกร้า
เออ แบบนั้นแหละ ต้องเฮ็ดแบบนั้น มันจั่งสิบ่มีหญ้า <coughs>
ห้องไร่นาผูกงัวผูกควายแต่มันก็มีอยู่ซ้ำเนาะ
แม่น เฝ้าลุ้น
ย่างลัดมาชวนเจ๊สายแดกพุ่นล่ะว่ากูสิขึ้นเมืองซั่นเพิ่นเลยบ่มานำ
ความดี อืม บ่แม่นมันลงมันสีสว่างบ่
จั่งว่า เว้าแล้วก็บ่ทันฮอดยายหั้นเฮาอันมื้อนั้นเจ๊สายแดกว่า ขออันมาเพิ่มเฮาได้มาอยู่
อิหยัง
แต่เฮาบ่ทันได้เอาไปให้ยาย
ไผได้
ยังไปบ่ฮอด FC สายเฮา
เออ ได้มาลำปานใด
ได้มา2,000
อืม
อันยังบ่ทันได้ฮอด
อันนี้ก็พอดีอั่น กูก็ยังบ่ได้ถ่ายคลิปลงช่องกูอยู่ จักหน่อยเลาสิว่ากูสูบเงินเลาซะเนาะ <chuckles> อยู่นำอีเจ้สายแดกหั้นแหละ
มันบ่ทันได้ไปฮอด
คันคุณพี่เบิ่งช่องนี้ก็ รับรู้เอาซะเด้อคุณพี่ อั่น เพิ่นฝากมาน่ะ3,000ให้ยายนั่นช่วยต่อครัวน่ะ เฮ็ดแนวใดซั้นเนาะ มันบ่ได้เนาะ
อืม ของเฮาก็ให้ยายต่อครัวหั่นแหละถอย 2,000
จ้า อือๆๆ แหน่2,000ก็พอดี สองสายก็ได้5,000แล้วเดะ
อืม เกือบ20,000เลยเด้หั่นเนาะ
แม่น
แต่เฮาบ่ทันได้เอาลงไปให้ ทางเบิ่งเคยใหม่ไทย
อันนี้ก็ยังบ่ทันลงเอาไปให้คือกันนั่นแหละ
ให้เคยใหม่ไทยนาหุดแล้วก่อน
เดี๋ยวมันว่างว่างดำนาพู้นแหละ ขนาดญ้อเรือนเขามื้อนี้ก็ยังบ่ได้ไป
เขาย่อเฮือนบ่มื้อนี้นะ
มันโทรมาบอกอยู่ ว่าเขาท่ามึงอยู่ เอ้า สิท่าหยังกูเนาะวะ เออ ก็แม่นอยู่เขาก็สิท่าอยู่หั้น หากแต่มันบ่ได้ไปเดะซั้นน่ะ
ฝนตกนี่เขาก็ย่อติเฮือน
บ่รู้ ญ้อมันต้องได้เทปูนบ่วะ
แม่น
ห่า
มันเป็นเสาอันไม้เสาปูน
ก็ตั้งไว้ก่อนบ่ ตั้งขึ้นไว้ก่อนบ่
ตั้งไว้ผัดสิบ่ย้านลมเฮ็ดบ่มันโหยไว้
โอ๊ย ปวดตาเด้อเอื้อยเอ้ย เอื้อยเจ้าของโทรศัพท์ เอื้อยเราบอกเลยว่าเราปวดตาแรงตอนนี้ เวลาเราถ่ายคลิปเราต้องจ้องตัวที่กล้องเราเดะ ตัวที่ภาพเราเดะว่า มันมุมมันดีบ่หรือแนวใด
จ้องลายผัดบ่
มันสั่นแรงอีหลีใดว่า ตอนเปิดมาทำอิฐบ่ได้สั่นปานนี้ใด
เออก็มันสั่นแฮงเปิดเทิงไปแฮ่งสั่นแฮงเลย
อือ ตอนถ่ายนี่มันสั่นพี่น้อง บัดไปเปิดเบิ่งน่ะมันก็บ่ได้สั่นดอกมันก็ปกติ
ดำช่วงบ่ายบ่นี่
ในสายลงคลิปให้จอยแหน่ พู้ ลงให้มันแหน่ อย่าให้มันถ่ายใหม่
เจ้าก็สิได้ลงให้เฮาพร้อมหั้นแหล้วจะถ่าย
ใช่ไหม
ฉันปึกนะคะ
เว้าอีหลีติว่า
แม่
ตอนนี้ก็กำลังลงคลิปให้อยู่เดะนี่ ช่องน้องใหม่นี่
น้องอันน้องอ้ำบ่
อือ ใกล้สิแล้วแล้วล่ะ จากลากันเพียงเท่านี้ก่อนพี่น้อง สระน้ำแล้วทางลุ่มบ่เป็นหยังขอเพียงอย่าจูบ จูบนี่บ่ไหว บ่อยากให้มันได้ใจปานใดนะ <laughs> เพราะว่า
จูบแล้วแหละเทินมาใส่บ่
จูบน้ำดำนามาน่ะ2 ปีแล้ว 2 ปีเรียนติด ปีแล้วนี่จูบเบิดเลย จูบจนแล้ว
อืม ปีนี้บ่ทันได้จูบใส่บ่ให้บ่
โอเคพี่น้องจ๋า พบกันใหม่คลิปหน้า
อื่นนี่คือสิมาบ่เนาะ